การแข่งขันเกมนี้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนกีฬาทั่วเอเชีย เมื่อทีมชาติไทยที่หลายฝ่ายคาดหวังว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบลึกของรายการ กลับต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างพลิกความคาดหมายต่อทีมชาติอาหรับ ท่ามกลางความกดดันความคาดหวังและคำถามมากมายที่เกิดขึ้นหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เกมที่เคยถูกมองว่าเป็นโอกาสของไทยในการแสดงศักยภาพ กลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สะท้อนถึงหลายปัจจัย ทั้งด้านแท็กติกสภาพจิตใจความพร้อมของนักเตะและการตัดสินใจของทีมงานสตาฟโค้ช โดยเฉพาะบทบาทของโค้ชหมีที่ถูกจับตามองอย่างหนักในครั้งนี้ เริ่มต้นเกมทีมชาติไทยลงสนามด้วยความมั่นใจสูงหลังจากฟอร์มในรอบก่อนหน้าถือว่าน่าพอใจ นักเตะหลายคนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี เกมรุกมีความหลากหลายและการประสานงานดูลงตัว แฟนบอลต่างคาดหวังว่าเกมนี้ไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เนื่องจากสถิติการพบกันก่อนหน้านี้ ไทยมักมีผลงานที่สูสีหรือเหนือกว่าเล็กน้อย อีกทั้งสภาพความฟิตของนักเตะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือพัฒนาการของทีมอาหรับที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นอย่างชัดเจน พวกเขาเน้นเกมเพรสซิ่งหนักใช้ความเร็วของนักเตะและอาศัยการโต้กลับที่เฉียบคมซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญที่สร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยตั้งแต่นาทีแรกของการแข่งขัน ช่วงต้นเกมไทยพยายามครองบอลและสร้างเกมจากแดนกลาง โดยหวังใช้การต่อบอลสั้นเพื่อดึงจังหวะเกมให้อยู่ในการควบคุม แต่ทีมอาหรับกลับแสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไล่บีบพื้นที่เร็วปิดช่องการจ่ายบอลและบังคับให้ผู้เล่นไทยต้องตัดสินใจในเวลาจำกัด ส่งผลให้เกิดความผิดพลาดหลายครั้ง การเสียบอลในพื้นที่อันตรายทำให้ไทยต้องรับมือกับเกมสวนกลับอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสร้างแรงกดดันให้แนวรับต้องทำงานหนักกว่าปกติ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นเมื่อทีมอาหรับสามารถทำประตูขึ้นนำได้จากจังหวะที่ไทยเสียบอลกลางสนาม การเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกของอาหรับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ลูกบอลถูกส่งทะลุช่องไปยังแนวรุกที่ใช้ความเร็ววิ่งตัดหลังแนวรับไทย ก่อนจะจบสกอร์อย่างเฉียบขาดประตูนี้ไม่เพียงเปลี่ยนสถานการณ์ของเกม แต่ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะไทยอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเสียประตูไทยพยายามเร่งเกมเพื่อทวงประตูคืน แต่กลับทำให้โครงสร้างเกมเสียสมดุลมากขึ้น โค้ชหมีเลือกปรับแท็กติกโดยการดันลายกองหลังขึ้นสูงและเพิ่มจำนวนผู้เล่นเกมรุก หวังสร้างแรงกดดันใส่คู่แข่งแต่การเปลี่ยนแปลงนี้กลับเปิดพื้นที่ด้านหลังให้ทีมอาหรับใช้โจมตีได้ง่ายขึ้น หลายครั้งที่แนวรับไทยต้องเผชิญสถานการณ์ดวลตัวต่อตัว ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงสูงในเกมระดับนี้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการตัดสินใจดังกล่าวสะท้อนถึงความต้องการเร่งแก้สถานการณ์อย่างรวดเร็ว แต่ขาดความรอบคอบในการคำนึงถึงความสมดุลของทีม ในช่วงครึ่งแรกไทยมีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่ขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ บางจังหวะเป็นโอกาสทองที่ควรเปลี่ยนเป็นประตูได้ แต่กลับพลาดอย่างน่าเสียดาย การขาดความนิ่งในพื้นที่สุดท้ายกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมไม่สามารถกลับเข้าสู่เกมได้ ขณะเดียวกันทีมอาหรับยังคงเล่นด้วยความมั่นใจ ใช้การตั้งรับอย่างมีระเบียบและรอโอกาสสวนกลับอย่างอดทน ครึ่งหลังไทยลงสนามด้วยความมุ่งมั่นมากขึ้น นักเตะพยายามเร่งจังหวะเกมและเพิ่มความดุดันในการเข้าทำ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางตำแหน่งช่วย การแข่งขันเกมนี้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนกีฬาทั่วเอเชีย เมื่อทีมชาติไทยที่หลายฝ่ายคาดหวังว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบลึกของรายการ กลับต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างพลิกความคาดหมายต่อทีมชาติอาหรับ ท่ามกลางความกดดันความคาดหวังและคำถามมากมายที่เกิดขึ้นหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เกมที่เคยถูกมองว่าเป็นโอกาสของไทยในการแสดงศักยภาพ กลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สะท้อนถึงหลายปัจจัย ทั้งด้านแท็กติกสภาพจิตใจความพร้อมของนักเตะและการตัดสินใจของทีมงานสตาฟโค้ช โดยเฉพาะบทบาทของโค้ชหมีที่ถูกจับตามองอย่างหนักในครั้งนี้ เริ่มต้นเกมทีมชาติไทยลงสนามด้วยความมั่นใจสูงหลังจากฟอร์มในรอบก่อนหน้าถือว่าน่าพอใจ นักเตะหลายคนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี เกมรุกมีความหลากหลายและการประสานงานดูลงตัว แฟนบอลต่างคาดหวังว่าเกมนี้ไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เนื่องจากสถิติการพบกันก่อนหน้านี้ ไทยมักมีผลงานที่สูสีหรือเหนือกว่าเล็กน้อย อีกทั้งสภาพความฟิตของนักเตะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม คือพัฒนาการของทีมอาหรับที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นอย่างชัดเจน พวกเขาเน้นเกมเพรสซิ่งหนักใช้ความเร็วของนักเตะและอาศัยการโต้กลับที่เฉียบคมซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญที่สร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยตั้งแต่นาทีแรกของการแข่งขัน ช่วงต้นเกมไทยพยายามครองบอลและสร้างเกมจากแดนกลาง โดยหวังใช้การต่อบอลสั้นเพื่อดึงจังหวะเกมให้อยู่ในการควบคุม แต่ทีมอาหรับกลับแสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไล่บีบพื้นที่เร็วปิดช่องการจ่ายบอลและบังคับให้ผู้เล่นไทยต้องตัดสินใจในเวลาจำกัด ส่งผลให้เกิดความผิดพลาดหลายครั้ง การเสียบอลในพื้นที่อันตรายทำให้ไทยต้องรับมือกับเกมสวนกลับอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสร้างแรงกดดันให้แนวรับต้องทำงานหนักกว่าปกติ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นเมื่อทีมอาหรับสามารถทำประตูขึ้นนำได้จากจังหวะที่ไทยเสียบอลกลางสนาม การเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกของอาหรับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ลูกบอลถูกส่งทะลุช่องไปยังแนวรุกที่ใช้ความเร็ววิ่งตัดหลังแนวรับไทย